ดีครับ อันนี้เขาลูกที่ที่ที่สี่นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัน แต่ว่าวิวโคตรสวยเลยครับ ดูครับ อันนี้คือวิวประเทศไทยนะครับ นู่นครับมีควันไฟอยู่ มีควันไฟอยู่นู่นครับ น่าจะเป็นแถวบ้านคาครับ บ้านคาบ้านบึง วิวครับ อันนี้เพื่อนๆที่ร่วมทางเรา ร่วมเดินทางกับเราอยู่ข้างหน้าครับ ยืนถ่ายรูปอยู่ อันนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปครับ ต้นไม้บาง โคตรเหนื่อยเลยครับ ขอบอก อันนี้สำหรับคนที่ชอบเดินเท้าเปล่านะครับ แนะนำ ถ้าพวกพวกเป็นโรคความดันห้ามมานะครับ เพราะว่าต้องขึ้นเขาเหนื่อยมาก อันนี้เราเราเที่ยวแบบเชิงระบบนิเวศครับ เชิงอะไรนะอาอนุรักษ์ธรรมชาติ ห้ามทิ้งขยะนะครับ ท่านที่ขึ้นมาเที่ยว โปรดหิ้วขยะของท่านกลับไปบ้านด้วยนะครับ เราเที่ยวแบบธรรมชาติเราก็ต้องดูแลธรรมชาตินะครับ
เย็นเพื่อนใจเย็น ถ่ายรูปให้หน่อย
เหนื่อยครับขอบอก ดูเจ้าของคนไทยก็รู้ครับ เหงื่อท่วมเลยครับ
เฮ้ยมึงสวยอยู่ว่ะ
โอ้โห
ถ้าจะมุมไหนดีวะ
เพื่อนๆดูวิวครับ
วิวนี้สวย
กินไม่หมดครับ วิวครับ วิวกินไม่หมดครับ เพื่อนๆครับ เฮิร์นฟ้า ไม่ใช่เหรอ
เออ
ฮะย้อนแสงพี่ถ่ายถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
ใช่เดินดีๆพ่อมึง
นี่ผมมาทั้งครอบครัวเลยครับ มาทั้งไส้ทั้งพุงนะครับ อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กอีกที่นึงครับ ถ่ายรูปเหนื่อยครับ ขอบอกครับ เหงื่อท่วมตัวเลยครับ ดูแขนครับ มีแต่เหงื่อทั้งนั้นเลยครับ คุ้มครับ คุ้ม คุ้ม เหนื่อยแต่คุ้มครับ ถึงจะอยู่ป่าก็จริงครับ แต่ก็ยังชอบป่าอยู่ครับ ครับผม เดี๋ยวตามพุ่งไม่ทันครับ ดีก่อนนะครับ ฝากช่อง YouTube ผมผมด้วยนะครับ ธนวินครับ ลุยชมธรรมชาติครับ ไปดูช่อง YouTube จบได้ครับ เข้าเข้าไปในช่อง YouTube ได้ครับ ผมมี YouTube อยู่ ทำเกี่ยวกับพวกสมุนไพรด้วย รีวิวการทำอาหาร ดำเนินชีวิต ตามธรรมชาติ ทีนี้ครับ เพราะว่าเรายาวไม่ได้ เดี๋ยวแบตเราจะไม่พอครับ เพราะว่าเราเดินทางไปกลับประมาณสิบประมาณสิบ สิบชั่วโมง นั่นคือว่ารวมทั้งเราต้องนั่งพักด้วย เราจะเดินรวดเดียวไม่ไหว อันนี้คือไม้นวลนะครับ อ่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นเทิกที่สอง ที่สามนะครับ ถ้าใครคนไหนอยากดูเต็มๆนะครับแบบว่า ระทึกระทึกนะครับ ต้องเข้าไปดูในช่อง YouTube ครับธนวินลุยชมธรรมชาติ อันนี้ มีคนนั่งพักรออยู่ข้างข้างหน้าครับอันนี้น่าจะเป็น ลูกที่ห้านะครับเขาที่เราจะต้องขึ้น ไม่ต่างจากลูกที่สาม ดูครับธรรมชาติ เดี๋ยวเราเราเรากำลังจะโดนธรรมชาติลงโทษนะครับดูครับ
ขึ้นได้ลงให้ได้นะ
ดูในกล้องไม่สูงนะครับ แต่โลกแห่งความเป็นจริงโคตรสูงเลยครับ
มันต้องต้องไปยืนตรงนู้นน่ะไอ้กล้วย
ยืนยืนตรงนู้น
ได้ไหม ตรงไหนอ่ะ จะยืนตรงนี้เหรอ นู่นอ่ะ
อันนี้คือน้ำ เขาต่อลงมาจาก หน้าผานะครับ ต่อลงมาจากซอกซอกหินนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันไม่ไหลฝนมันไม่ตกครับนี่ครับ เพื่อเพื่อจะไหลลงมาตรงนี้เขาไว้กรองน้ำกินน้ำน้ำป่าธรรมชาติทานได้ครับ ไม่ต้องกลัวเป็นโรคนิ่วอาจจะเป็นอยู่นิดนึง
ถ่ายซอกหินหรือถ่ายซอกหิน
นี่ครับดูหินครับมีรูด้วยครับ รูแบบแปลกๆครับ ไม่เคยเห็นครับรูหินแบบแบบแบบนี้ โคตรแปลกเลยครับ รูหินครับ ผมวิ่งเลยครับเดี๋ยวแบตไม่พอ พอเราต้องใช้การเดินทางอีกนาน
ไอ้น้ำมึงส่งไฟแช็กกูด้วยนะ
อันนี้ ทีมที่ร่วมเดินทางของเรา ต้องใช้ไม้พยุงนะครับ ไม้เท้าเอาไม่อยู่ครับต้องใช้ไม้ไม้ไม้พยุงไม่งั้นคุณจะไงจะไงท้องไงไส้